บิ๊กสระแก้วครับ
เรียกทั้งวัน นะฮะ
<laughs> ขายไม่ออก แล้วบอกว่าหายากรถสีดำ
มึงไปบอกเขางี้ใครก็จะซื้อ อะ
<laughs>
พูดอย่างนี้แล้วใครก็จะซื้อกู แต่แต่มุกนี้พูดไปหลายทีก็ขายออกไปเยอะนะ
เออ <laughs> มันก็จะมีคนที่ชอบสีดำอยู่แต่ก็ส่วนน้อย
อ่าอ่า อ่า
อ่าแต่แต่ถามว่ามีคนชอบไหม บางคนเขาก็จะเอาแต่เฉพาะสีดำ
มี อ่า
นะสีเทาแลมโบก็ไม่เอา สีขาวก็ไม่เอา ต้องสีดำเท่านั้น นะ
คือต้องดูสัดส่วนในเต็นท์ผมเนี่ย
อ่า
สีขาวสีบอลเป็นหลัก
อ่า
สีดำน้อยมากเพราะว่าจริงๆแล้วสีดำมันผลิตน้อยกว่า
อ่า
นะก็ตอนนี้ก็เลยมีหลงเหลือมาอยู่ตรงนี้หนึ่งคัน
อ่า
ขายไม่ออกแล้วบอกสะสม
ใครที่ <laughs> ใครที่ต้องการสีดำมา
ใครหารถสีดำคันนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง
อ่า
แม็กเวลหกก้านแม็กใหม่ยางใหม่นะมาพร้อมเลยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องก่อน
ต้องบอกก่อนว่าไม่ค่อยได้มีเข้ามานะครับ เพราะว่า ขายไม่ออกแล้วก็ไม่ค่อยได้ซื้อเข้ามา <laughs>
เออ
แต่วันนี้ถ้าออกไปแล้วเดี๋ยวก็จะไปซื้อมาอีก
ใช่ ออกคันหนึ่งซื้อคันหนึ่งพอ
อ่า <laughs> ไม่สะสมเยอะ
ไม่เยอะไม่ไหว เก็บสองคันก็ล้านแล้ว
<laughs> สองกันกระลาน
เหตุคือต้องบอกก่อนว่าเดิมนะ
อ่า
เหตุเดิมทุกอย่างเดิมแต่ว่ารสนิยมในการคนใช้สีดำอาจจะน้อยกว่าสีบอลสีขาวเพราะว่า พวกริ้วรอยเป็นรอยง่ายแต่ถ้าเกิดคนชอบสีดำผมว่าสวยเลย
ใช่ แล้วก็คนที่ใช้สีดำจะต้องเป็นคนที่ ถนอมรถและก็รักษารถ
อ่านะ
นะครับ
นี่ดูดูเข้าเลยนะล้อเวลกับสีตัวรถเข้ากันเป๊ะ
โหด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 
โหดโหด
สีดำมันเลอะมันมันเปื้อนมันมันต้องเช็ดตลอดอ่ะ
อ่า
ต้องคนดูแลรักษารถ
อย่างสวย
นะ ตัวนี้เหลือเพียงแค่สี่แสนไปปลายค่างวดผ่อนเดือนละแปดพัน
เอ้า เบาะเบาะไม่มีล้มไม่มียับเบาะสวยเลยนะคันนี้ หน้าจอยังไม่แกะเลยถุงนี่ยังไม่แกะเลยบังแดด
ทำไม
คือต้องต้องพาดูว่าลูกค้าจะได้หายคาใจว่าที่มันขายไม่ออกอ่ะรถมันสวยแล้วมันไม่สวย
อ่า
นะอันเนี้ยรถมันสวยผมย้ำเลยผมเน้นเลยถ้าเกิดมาแล้วไม่สวยไม่ต้องซื้อเลี้ยงข้าวด้วย แต่อาจจะแบบว่าสีดำความนิยมอาจจะน้อยกว่าหน่อย
อ่ะ
นะ
เงาตาแตก
แอล ดี เอ
แอล ดี เอ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟท้าย แอล อี ดี
รถไม่มีโดนเดิมทั้งคัน
อ่ะ
นะ
เปรียบเทียบ กับตัว S กับตัว
เออ
แอล ดี เอ แต่ราคาเท่ากันจะเอาอะไร
เออ คันนี้ที่ปรับราคาขายลงแล้วนะ
<laughs>
เพราะว่าอยากให้ออก
อ่าอยากให้ออกก็เลยปรับเท่า
เออ
ปรับขายเท่ากับตัว เอส ดี เอ
ใครที่ชอบสีดำอยู่แล้วคันคันนี้คือโอกาส
อ่ะ
เพราะว่าเราปรับให้แล้ว
นะเหลือสี่แสนกว่าบาท ตัวนี้ใช้โปรออกรถฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเพียงแค่เดือนละแปดพัน
ฟรีจัดฟรีโอนฟรีส่งฟรีทุกอย่างไม่มีเก็บตังค์ทั้งนั้น
แม็กแม็ก
นะ
แม็กล้อนี่ก็สองหมื่นกว่าสามหมื่นแล้ว
อ่าตอนนี้แม็กยางขึ้นด้วยบอกเลย
<laughs> ขึ้นอีก
อ่าโอเคยังไงใครสนใจรถสีดำคันนี้
อ่ะ
เป็น Isuzu D-Max ตัว แอล ดี เอ
อ่ะ
นะ สี่เก้าเก้า สนใจทักกันเข้ามาครับ ฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับ รถแท้คนแท้ครับ สวัสดีครับ